ปีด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 ไอเวทไอยาเอ้ยเซิร์ฟ lag ก็ขอสวัสดีครับ พบกับผมอาร์มจากช่อง UlserSiara วันนี้อยู่กันใน map Ride the Train to Cactus ชื่อก็ตรงตามตัวเลยครับ ขี่รถไฟไปหาแคคตัสจบ ไม่ต้องรอให้เสียเวลาเริ่มเกมเลย โอเคฮะ อยู่ในเกมแล้ว อ่า ก่อนอื่นเลยต้อง spawn รถไฟและอะไรวะนั่นนะ เริ่มมามันก็ชนกันและ สงสัยวันนี้คงจะไม่ได้ไปแล้วแหละ แล้วเซิร์ฟก็ lag ด้วย ดี โอ้โห เล่นกันจน lag แล้ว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 ครับ เอ่อ ไอ้นั่นก็ติด ไอ้นี่ก็ติด ออกมาจากรถไฟ ไอ้เหี้ย จะได้ไปไหมเนี่ย รบกวนออกจากรถไฟก่อนนะครับ ตอนนี้คนแม่งออกันไปไม่ได้นะครับ ออกหน่อยครับ ว่าพิมพ์อะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้ตาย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  เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเนี่ย คนข้างหลังก็ไม่ออก คนข้างหน้าก็ไม่ออก ไอ้นี่ก็ไปไม่ได้ ติดกันอีก ดี ไหน ขอดูโฉมหน้า เอะ ไอ้แม่ง โอ้โห คนไทยเลย อยากตายก็บอกจะได้ไปรับ ออกจากเกมเลย <laughs> เนี่ย แล้วคนนี้มันก็ขวาง แล้วดูดิ ดูดูเซิร์ฟดิ กระตุกกระตุก เปลี่ยนเซิร์ฟ โอเค มา เปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว โอ้โห ไม่ได้ต่างกันเลย อันนี้ยังดีกว่าเซิร์ฟที่แล้ว แต่ว่าต้องแย่งกันนิดนึง ไป ไปดีกว่า เอ้ย ขึ้นรถไม่ได้ ไปแล้ว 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 โอ้โห โอ้ คือก็ใจเย็นๆดิ เอา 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 โอ้ย ไม่ได้ไปไหมเนี่ย เอา แล้วดูดิ ดูแต่ละคน โอ้ย ตาย จะไปถึงแคคตัสสักต้นไหมเนี่ย ดูสภาพ ไม่ต้องไปแล้วแคคตัสเนี่ย มานั่งตบประชาวบ้านดีกว่ามั้งแบบเนี้ย โอเคครับ สอสปอนเลยนะครับ ไปแล้วนะฮะ เออ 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 กระตุก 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 รู้สึกว่าวันนี้การจราจรจะติดขัดนะฮะ ติดขัดชิบหายด้วยตอนนี้ เปลี่ยนทิศ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไปต่อเลย แล้วดูดิ โอ้โห ไปทางเดียวกันซะด้วย ว้าว ตกเลย เอ้ยเว้ย คนมันจะตกอะไรกันนักหนาเนี่ย เฮ้ย อะ เซิร์ฟกระตุก โอ้ยก็เริ่มเบื่อจริงๆเลยเซิร์ฟกระตุกเนี่ย แล้วอะไรมันลอยอยู่กลางอากาศวะนั่นนะ เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ มันอยู่กลางอากาศ เป็นรอยทางแยก ดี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  แล้วแล้วเราต้องรู้ดู ดูข้างหลัง จะตกกลางอยู่แล้วเนี่ย ไป reset ก่อนไหม เออ เอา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  เอา ข้างหลังข้างหลังเอาเอาตก โอ้โห เอ้ย แล้วดูดิสปอนขวางกันอีกแล้วอู้สงสัยแม่งชอบสปอนรถไฟมาขวางซึ่งกันและกันเราจะไม่ให้ทุกคนไปเราต้องทัดเทียมกันไม่ต้องไปกันสักคนดีก็ปวดท่านหน้าก็ซิ่งซิ่งกับเราเลยเนาะขยันซิ่งเนี่ยดูดิเฮ้ยจะชนจะชนไม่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 จะไม่ให้ชนจะไม่ให้ชนอือ ปีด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 ไอเวทไอยาเอ้ยเซิร์ฟแหลก ไอเซิร์ฟหัวทอ แล้วกูต้องมาอยู่กับไอ้พวกนี้อีกแล้ว โอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ยวันเนี้ยเซิร์ฟก็ขยันแหลกเนาะโอ้ยตายตายตายมันนี่กี่คนในเซิร์ฟ ไม่แปลกใจเลยไปรถเขียวก็ได้วะไปมามาเปลี่ยนเป็นรถเขียว รถเขียว รถเขียวเอาขึ้นไม่ได้เว้ย เบรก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  มันไม่มีเกียร์ถอยหลังอ่ะมีแต่เกียร์เดินหน้า เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น แม่งรถไม่มีเกียร์ ดูดินี่ไง นี่เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเออนั่นแหละตามขบวนมาสี่คันนะอ่ะ เดี๋ยวอ่ะเอาเกียร์เซิร์ฟกระตุกว่ะเนี่ยแล้วมันก็กระตุกเนี่ยดูดิกระตุกจนมันตกรางอ่ะเออ นั่นตกแยะ แล้วแล้วมันก็ชนกันอีกแล้วเนี่ยดูดิ เนี่ยชีวิตเซิร์ฟคนเราอะเนาะเรามาดูกันว่าเส้นนี้จะพาไปแคคตัสสีอะไรรอบที่เราตายตรงไหนวะน่าจะแถวแถวเอ่อตรงนี้โอเคเส้นทางนี้พามาแคคตัสเอ่อพื้นสีเขียวดีดีดี ได้ได้ ได้อันที่ห้าโอเคเลย ก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับแบบนี้ คิดว่าถ้าเส้นทางเดียวก็พอแล้วถามว่าทำไมแค่รอบเดียวก็ดูต้นทางดิ สปอนกันเยอะแล้วก็สปอนขวางกันอีก แล้วก็ชนกันอีกตรงนู้นเนี่ยเนี่ย แล้วก็ชนแล้วก็ตก ดีครับดีเซิร์ฟนี้ดีจริงๆเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมรอกันแล้วมันก็เนี่ยดูดิ เนี่ย ทำรถไฟตกรางกันเป็นว่าเล่นเลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ